สวัสดีครับทุกคนพบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้มาแชร์ มาแชร์ตัดขนุนเพชรราชาครับขนุนกิ่งตัดขนุนกิ่งเล็กหน้าแล้งนะครับ ที่ผ่านผ่านแล้งมาสภาพที่เราถ่ายคลิปก่อนนะครับ ก็เป็นสภาพกิ่งแบบนี้เลยครับผม เรานึกว่ามันจะตุยครับผมนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้ดูว่าเราจะตัดแล้วแก่แล้วครับลายขึ้นสวยนะครับ เป็นเพชรราชากิ่งเล็กนะครับ ไว้ลูกหน้าแล้งผ่าแล้งมานะครับ มาตัดมิถุนานี่ครับผม ก็ ให้น้ำครับ สภาพใบตอนที่ว่าระยะสุดท้ายเดือนพฤษภาครับโอ้โหเรานึกว่ามันจะนั่นฮะมันนึกว่ามันจะตุยแน่ๆเลยครับ นี่ครับมันเหลืองหมดเลยกิ่งที่ว่าเป็นกิ่งที่เราไว้ลูกครับเนี่ยกิ่งนี้นะครับ เราไว้ลูกนะครับ มันเล็กเกินไปถ้าหน้าแล้งเราไม่ควรไว้ถ้าถ้าขนุนพรรษาน้อยๆนะครับขนุนอายุน้อยๆเราไม่สมควรไว้กิ่งหน้ากิ่งเล็กหน้าแล้งนะครับสำหรับมือใหม่นะไม่ควรไว้เลยไม่ต้องไปไว้เลยครับผม เพราะอาจจะ ไม่เข้าใจอะไรบางอย่างอาจจะพลาดได้นี่ฮะเนี่ยกิ่งขนาดผมไว้กิ่งขนาดนี้ข้อมือ เท่าแค่ไม่ใช่ประมาณแฮนด์รถเครื่องครับผม ที่คันบิดอ่ะ ก็สภาพมันก็ ไม่ดีไว้พันนี้ไม่ดีบอกเลยว่าไม่ดีต้องไว้ที่ต้นก่อนถ้ากิ่งต้นเล็กต้องไว้ที่ต้นเนี้ยหลังจากวันนี้เรามาตัดครับทุกคน สภาพก็ฟื้นนะฟื้นแล้ว ได้ฝนธรรมชาตินะฮะฟื้นขึ้นมานะแก่ลายขึ้นสวยแล้วครับเนี่ยแก่จัดแล้ว เราก็จะมาตัดครับตัดขนุนเพชรราชากิ่งเล็กหน้าแล้งครับมาตัดเดือนมิถุนาไว้ลูกตั้งแต่นู่นแล้วครับขนุนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับสี่เดือนสี่ สามสิบสองนะครับก็ประมาณสี่เดือนกับห้าเดือนนะครับ แต่เวลาตัด เนี่ยตัดก็ตัดให้ติดติดกิ่ง ขั้วติดต้นไปเลยครับผมมันจะได้ไม่มีเชื้อราครับเนี่ยแก่แล้วครับก็ถือว่า ดีครับ ก็มาแชร์กันกับกิ่งเล็กหน้าแล้งนะครับ ถ้าหน้าแล้งไม่ควรไว้นะครับแล้วขนุนขนุนขนุนอายุน้อยๆไม่สมควรไว้ถ้าไว้ถ้าอยากจะไว้อยากจะลองไว้ก็ไว้ที่ที่ต้นไว้ให้เกสรที่มันออกที่กลางต้นที่ต้นมันจะดีแล้วมันจะปลอดภัย ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับมาแชร์ประสบการณ์ครับผมไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube ครับผม